ยหน้างอ ไม่มีเลยนะเขาหน้างอเลยนะ คือเราเลือกมาแล้วอ่ะ
มีแต่จะร้องไห้
ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง
อย่าพูดโอ้โหอย่าพูด
พี่
พี่ยาเคยพูดคำนี้กับพี่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคย ใจมาก
มันเป็นกำลังใจให้พี่ป่ะ
ผมยังไม่อยากร้อง
พูดสิพี่พูดสิ
โอ้เป็นกำลังใจมากเลยแหละ
เออ
ก็ชีวิตเปลี่ยน
ใช่
ชีวิตเปลี่ยน
เราก็อยาก
เยอะเลยครับ
เราก็อยากบอกว่าเราดีใจที่เราเลือกคนถูก แค่นี้เอง
ใช่
พี่ญาภูมิใจในตัวเองที่เลือกคนถูก
พี่ญาเลือกพี่ก็ถูกแล้ว
ใช่
พี่เลือกมาอยู่พี่ยาพี่เลือกมาอยู่ร้านพี่ญาถูกไหม
โอ้ถูกสิถูกแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ พลิก
ถ้าไม่มาชีวิตเป็นยังไง
ก็ยังติดหนี้อยู่
ชีวิตมันจะเป็นยังไงแล้วตอนนี้
ก็รถก็น่าจะไปแล้วแหละ
ถ้าเกิดไม่มาอยู่นี่รถน่าจะถูกยึดไปแล้ว
ลูกก็น่าจะ ไม่ได้ดีขึ้นแบบนี้ ส่วนหนึ่ง
ไม่มีทาง ใช่
ใช่ครับ